ครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับโค้ชตี๋ไอทีรีวิวแอปครับ channel ที่จะนำท่านไปสู่การเรียนรู้วิธีการใช้งานเทคนิคการใช้โปรแกรมรวมทั้งซอฟต์แวร์ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยนั่นคือการประยุกต์ใช้ตัว Google Sheet นะครับในลักษณะการใช้ Drop-Down List บน Google Sheet นะครับเพื่อให้ท่านได้ใช้งานกันง่ายๆ เวลาที่ท่านมีข้อมูลที่มีจำนวนมากๆ เราต้องการใช้ซ้ำกันอาทิเช่น อย่างเช่น ผมต้องการเช็ครายชื่อนักเรียนเนี่ยตามรายชื่อที่ผมมีนี่นะครับ ซึ่งรายชื่อทั้งหมดที่มีเนี่ยก็จะเช็คให้มันอยู่ภายใต้กรอบคำว่ามาขาดแล้วก็ลานะครับ ซึ่งบางครั้งเราต้องมาพิมพ์บ่อยๆ แต่คราวนี้ผมไม่พิมพ์ผมใช้ลักษณะเป็น list เมนูขึ้นมาให้เลือกแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็รวมเป็นสถิติให้เราเห็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เราต้องการค้นเป็นรายคนเราก็มาคลิกที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งเข้าไปค้นหาตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องการค้นชื่อใครก็กดที่ล้างนะครับ แล้วก็คลิกที่รายชื่อคนดังกล่าวนะครับ แล้วก็กดตกลง ระบบก็จะโชว์ข้อมูลของรายชื่อคนที่เราต้องการค้นหานั้นขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้งานนะครับ ส่วนวิธีการทำจะทำอย่างไร ผมจะพาท่านไปปฏิบัตินะครับ อย่าลืมว่า โฟกัสของคลิปนี้อยู่ที่การทำ Drop-Down List เมนูนะครับ ซึ่งผมจะพาท่านไปฝึกใช้งานทั้งในตัว Google Microsoft Office Excel แล้วก็ใน Google Sheet นะครับว่าจะใช้งานอย่างไร ซึ่งมีความแตกต่างกันไม่มากนะครับ แต่สามารถใช้งานได้ง่ายและก็รวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมได้นำเสนอให้ท่านได้เห็นนะครับ แต่คราวนี้ผมจะพาท่านไปลองดูในตัวโปรแกรม Excel ก่อนว่าจะทำอย่างไรให้เวลาเราคลิกปุ๊บเนี่ยสามข้อมูลเนี่ยที่มันมาจากตรงนี้นะครับ มันมาแสดงตรงนี้ให้เราเห็นได้ในลักษณะเป็น Drop-Down List เมนู ผมพาท่านไปดูในโปรแกรม Excel ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ผมได้เตรียมข้อมูลที่เป็นโปรแกรม Excel มาให้ท่านนี่ครับ คือตัวอย่างของข้อมูลที่เรามีนะครับ ซึ่งก็จะมีสถิตินะครับ ก็คือการมาเรียนการขาดเรียนและก็การลาการมาสายการป่วยป่วยนะครับ คราวนี้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยในวันดังกล่าวเนี่ยเขามาเรียนหรือขาดหรือลาหรือมาสายหรือป่วยนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาทำเป็น list เมนูให้เราเลือกเหมือนเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำใน Excel ก็ทำได้ ง่ายๆ เช่นเดียวกันนะครับ โดยการที่เราทำการ select ข้อความคลุมตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วท่านก็เลื่อนมาที่เมนูที่ชื่อว่า Data ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งที่ Data แล้วเลื่อนมาที่คำว่า Data Validation นะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนมาที่ Data Validation เหมือนเดิมนะครับ กดหนึ่งครั้งเข้าไปปุ๊บนี่ ขึ้นมานะครับในในระบบตรงนี้จะมี สาม หน้าต่างคือ Setting Input Message นะครับ แล้วก็ Error Alert นะครับ ให้ท่านคลิกที่ Setting ตรงนี้นะครับ อันนี้กรณีที่ท่านใช้ในโปรแกรม Microsoft Office Excel นะครับ ท่านก็มาที่ Allow ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนไปที่คำว่า List ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง เสร็จจากนั้นเลื่อนเมาส์มาที่คำว่า source นะครับ source ตรงนี้หมายความว่าท่านจะไปเอาแหล่งข้อมูลจากไหนนะครับผมคลิกลงไปหนึ่งครั้งที่ source จุดนี้นะครับนะ แล้วผมก็เลื่อนนี่ครับเห็นไหมครับปึ๊บลงมานี่ครับนะผมก็เลือกคุมทั้งหมดนะครับแล้วผมก็ลองคลิกดูนี่ครับเราก็จะเห็นว่านะครับซอสดึงมาจากข้อมูลคอลัมน์ H นะครับตั้งแต่แถวที่สองถึงแถวที่หกในคอลัมน์ S นะครับผมก็กดที่ปุ่มโอเคตรงนี้นะครับปุ๊บนี่สักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ช่องต่อไปก็จะได้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับอย่างง่ายดายไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะครับเราสามารถเลือกได้เลย อันนี้กรณีทำใน Excel หลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับแต่คราวนี้มาดูว่าในตัว Google Sheet เนี่ยซึ่งมันไม่มี เมนู Data แล้วก็ Data Validation ให้เราเห็นนะครับมันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติไปพร้อมกันเอาละครับผมจะขออนุญาตพาท่านกลับมาที่ตัว Google Sheet ของผมนะครับซึ่งชีตของผมนะครับซึ่งผมมีสองชีตชีตแรกที่ผมได้เปิดให้ท่านดูเมื่อสักครู่นี้คือชีตตัวอย่าง แต่คราวนี้มาชีตที่สองคือชีตที่ผมจะสาธิตวิธีการทำให้ท่านดูนะครับซึ่งผมก็จะมีแบบฟอร์มเปล่าๆแบบนี้ซึ่งประกอบด้วยเลขที่คอลัมน์นะครับเลขที่ชื่อสกุลแล้วก็วันซึ่งผมยกตัวอย่างมาสามวันคือหนึ่งกรกฎาคมสองกรกฎาคมแล้วก็สามกรกฎาคมซึ่งมันยังไม่ถึงวันนะครับแต่ผมยกตัวอย่างมาให้ท่านดูเป็นตัวอย่าง แล้วคราวนี้เลื่อนมาดูฝั่งทางด้านขวานะครับถัดจากวันที่ก็คือจะมีสถิติวันมาวันขาดแล้วก็วันลานะครับแล้วก็รวมทั้งหมดกี่วันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนคอลัมน์ M ตรงนี้จะเป็นสถานะการมาเรียนสามอย่างคือมาขาดแล้วก็ลาซึ่งเราจะให้ไปแสดงเป็น Drop-Down List ในสามในแต่ละช่องในสามคอลัมน์นี้นะครับจนกระทั่งถึงนักเรียนคนสุดท้ายเราจะมีวิธีการทำอย่างไรท่านพร้อมหรือยังครับเอาละทีนี้เมื่อพร้อมแล้วให้ท่านทำการเลือกนะคุมในพื้นที่ที่เราต้องการให้ Drop-Down List เมนูนั้นปรากฏนะครับผมก็เลือกคุมทั้งหมดนะครับลงมาจนกระทั่งถึงคอลัมน์สุดท้ายจุดนี้นะครับนะ เสร็จแล้วผมก็คลิกไปที่คำว่าข้อมูลนะครับข้อมูล นะครับข้อมูล คราวนี้ผมเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าการตรวจสอบข้อมูลนะครับจุดนี้กดหนึ่งครั้งไปที่การตรวจสอบข้อมูลนี่จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับในช่วงที่เราต้องการจะเห็นว่านะครับ ช่วงของเซลล์คือตั้งแต่คอลัมน์ D ครับคอลัมน์ตรงนี้นะครับแถวที่สามนะครับจนกระทั่งถึงคอลัมน์ F นะครับคอลัมน์ F แถวที่สิบสองคือจุดนี้นะครับนะ คราวนี้เกณฑ์เราจะตั้งอย่างไรผมก็มาเลือกที่เกณฑ์คือนะครับอันที่หนึ่งเลยครับรายการจากช่วงผมกดลงไปหนึ่งครั้งที่รายการจากช่วงนะครับคราวนี้เลื่อนมาอีกครับใน ช่องตรงนี้เขาเขียนว่าเช่นแผนที่อันนี้คือกรณีตัวอย่างเขามีให้เราดูนะครับเราก็คลิกหนึ่งครั้งลงไปที่ช่องดังกล่าวเลยครับนี่มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกช่วงข้อมูลนะครับ จุดนี้นะครับคำว่ามาขาดแล้วก็ลานะครับในส่วนของเลือกช่วงข้อมูลมันก็จะว่าท่านต้องการเลือกช่วงข้อมูลตั้งแต่ เอ็ม สาม ถึง เอ็ม ห้า ใช่หรือไม่นะครับก็คือช่วงนี้นะครับ ผมก็ยืนยันแล้วก็คลิกที่ตกลงนะครับ กดหนึ่งครั้งที่ตกลงนี่ครับนะคราวนี้เลื่อนลงมาส่วนถัดไปครับ แสดงรายการแบบเลื่อนลงในเซลล์ใช่หรือไม่ ผมก็เลือกรายการแบบนี้นะครับนะส่วนที่เหลือผมไม่ทำการเลือกนะครับ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็คลิกที่ปุ่มบันทึกจุดนี้นะครับ ท่านดูนะครับว่าผมคลิกที่ปุ่มบันทึกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สักครู่หนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะได้ สาม อย่างนะครับในคอลัมน์นี้มาโชว์ในแต่ละ field ของนักเรียน เอาละทีนี้ผมจะลองเลือกมาทั้งหมดก่อนนะครับ ผมก็เลือกมา แล้วผมก็ทำการ auto cell ลงมาปุ๊บจนถึงคนสุดท้ายนะครับนี่ แล้วก็คนที่ สอง วันที่สองเนี่ยก็เลือกที่มาก่อนนะครับ แล้วก็ auto cell ลงมานี่ครับ กรณีเช็คอย่างรวดเร็วนะครับ ผมคลิกที่มาปุ๊บ แล้วก็คลิกที่ auto cell เอาละครับ คราวนี้ผม cell เอาละครับ คราวนี้ผมจะไปเช็คว่า กรณีที่นักเรียนคนไหนนะครับขาดแล้วก็ลาผมก็ลองสมมุติดูแล้วกันนะครับ ว่าอย่างเช่นนายสบายคลายกังวลเนี่ยวันที่หนึ่งเขาลาแล้วเขาเขาขาดแล้วกันนะครับ วันที่สามเขาลานะครับอ่าผมจะลองสุ่มดูตัวอย่างนะครับ นายบุญชูรู้รอบด้านวันที่สองขาดแล้วกันนะครับ วันที่สามลานะครับ นางสาวมะนาวรักโรงเรียนเนี่ยวันที่หนึ่งเป็นลาแล้วกันนะครับ วันที่สองเป็นขาดนะครับ นี่ผมได้แล้วนะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมทำการเลือกนะครับ เวลาที่คุณครูไปประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนก็จะง่ายเลยครับ ไม่ต้องไปทำการพิมพ์ทีละคำทีละคำนะครับ เรามี list รายการให้เราเห็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเช็คว่า นายประกอบชอบการเรียนเนี่ยเขามากี่ครั้งเขาขาดกี่ครั้งเขาลากี่ครั้งแล้วก็รวมเท่าไหร่นะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ if นะครับ count if นะครับ โดยการคลิกลงไปหนึ่งครั้งที่มานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเท่ากับนะเท่ากับนะครับ พิมพ์คำว่าเขานะครับ ตรงนี้นี่นะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เขาแล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า count if จุดนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งที่ count if นี่ count if ผมก็เลือกตั้งแต่เซลล์ที่เขามาวันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เขามานะครับนี่จะได้แบบนี้นะครับ และผมก็คั่นด้วยคอมมานะครับ ให้ไปเทียบเกณฑ์จากตัวไหน ผมก็คลิกเกณฑ์ที่คอลัมน์ M แถวนี้แล้วกันนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนี้ครับในคอลัมน์เซลล์ เอ็ม สาม นะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกวงเล็บปิดนะครับนี่นะครับ ผมก็กดปุ่ม enter หนึ่งครั้งปุ๊บเรียบร้อย นี่คือผมก็จะได้ในวันมาของนายคนนี้นะครับนะคราวนี้วันขาดนะครับ เราก็ทำเช่นเดียวกันครับ ผมก็คลิกที่ช่องนี้พิมพ์ก็เท่ากับแล้วก็เขานะครับเขา if เป็นตัวที่สามนะครับ กดหนึ่งครั้ง ให้เขาจากช่วงไหนถึงช่วงไหนผมก็เลือกตั้งแต่วันที่เขามาวันแรกถึงวันสุดท้ายนะครับนะแล้วเทียบเกณฑ์โดยคั่นด้วยคอมมากับตัวไหนผมก็เลื่อนลงมาเป็นตัวที่สองเป็นคำว่าขาด ผมก็ทำการปิดวงเล็บไว้ กดปุ่ม enter หนึ่งครั้งเรียบร้อยครับ วันลาครับทำเช่นเดียวกันครับนะเท่ากับแล้วก็เขา if นะครับกดหนึ่งครั้งที่เขา if แล้วก็ไปเลือกช่วงที่เราต้องการนะครับ กด เครื่องหมายคอมมาแล้วเทียบกับเกณฑ์เกณฑ์ของเราคือ เซลล์เซลล์นี้แล้วกันนะครับ เอ็ม ห้า นะครับผมก็กดวงเล็บปิดนะครับผมก็จะได้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะทำการเช็คทุกคนนะครับโดยที่ผมไม่ไปพิมพ์เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่คราวนี้มีเกณฑ์เงื่อนไขอยู่ว่าเราต้องการเช็คจาก ดี สาม ถึง เอฟ สาม ก็คือคนนี้นะครับก็จริงคนอื่นๆก็จะเลื่อนไปเรื่อยเป็น ดี สี่ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด ไปเรื่อยนะครับแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการให้เปลี่ยนคือสถานะคำว่ามาลาและก็ขาดจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องคลิกลงไปในส่วนนี้แล้วก็ทำการล็อกคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการให้เปลี่ยนนะครับผมก็ทำการ เลือกคุมจุดนี้นะครับหนึ่งครั้งแล้วทำการกดที่ฟังก์ชันทำการกดที่ฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะครับจะขึ้นเครื่องหมายดอลลาร์แบบนี้นะครับเป็นการล็อกช่วง ข้อมูลนะครับนี่เรียบร้อยนะครับคนที่สองก็เช่นเดียวกันครับกดลงไปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนเมาส์มาที่ เอ็ม สี่ ตรงนี้นะครับกดที่ฟังก์ชัน เอฟ สี่ แล้วทำการกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ คนต่อไปก็เช่นเดียวกันนะครับกดหนึ่งครั้งแล้วมองไปที่สูตรครับที่ช่องฟังก์ชันข้างบน เลือกคุม เอ็ม ห้า ทำการกดที่ เอฟ สี่ นะครับหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่ม Enter เอาละครับคราวนี้ผมล็อกเซลล์ตรงนี้นะครับก็คือมาขาดลาไม่ให้เปลี่ยนแต่เปลี่ยนก็คือเฉพาะวันของคนคนนั้นที่ไม่ได้ที่มาหรือลาหรือขาดนะครับผมก็ทำการเลือกคุมทั้งสามนะครับแล้วทำการ auto cell ลงมาจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายปุ๊บนี่ครับเรียบร้อย ผมก็จะได้วันมาวันขาดวันลาของนักเรียนแต่ละคนแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับคราวนี้ลองรวมดูซิว่าครบสามวันหรือเปล่าผมก็ทำการเลือก select ทั้งสามแถวนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ กดที่นะครับ นี่นะครับ ระบบจะบอกว่าคุณต้องการซ้ำตั้งแต่ เอส สาม ถึง เจ สาม ใช่หรือไม่เราก็ตอบว่าใช่โดยการกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการเลือก Auto Cell ลงมาจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายเราก็จะได้สามวันครบทุกคนนะครับ อ่าได้ไปที่เรียบร้อยในการเช็คสถิติการมาการขาดการลาของนักเรียนแต่ละคนในวัน แต่ละวันนะครับคราวนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปทำการเช็คให้ชัดเจนคือถ้าเราต้องการดูเป็นรายคนละครับอันนี้ดูง่ายเพราะว่านักเรียนผมยังไม่เยอะแต่ถ้าใช้งานจริงนักเรียนบางห้องสี่สิบห้าคนอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาในการเช็คเราก็ใช้การกรองข้อมูลดูเป็นรายคนนะครับคราวนี้จะกรองอย่างไรผมก็มาที่คำว่าข้อมูลนะครับนะ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่คำว่านะครับ ตัว ควบคุมตัวกรองนะครับท่านคลิกหนึ่งครั้งนี่เราก็จะได้เป็นปุ่มนะครับเป็นแถบสีดำๆขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ดึงมาไว้ตำแหน่งที่ผมต้องการนะครับว่าผมจะกรองส่วนไหนนะครับ คราวนี้ระบบจะว่านะครับท่านจะเลือกช่วงข้อมูลกรองจากช่วงไหนผมก็มาเลือกเอาชื่อนะครับนี่เป็นตัวกรองนะครับหนึ่งครั้งนะครับนี่เป็นตัวกรองผมก็คลิกที่ เซลล์นี้นะครับ สาธิตตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เลือกที่คอลัมน์ที่ผมต้องการกรองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วลองคลิกที่ปุ่มตกลงอ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเวลาเราเช็คนะครับปุ๊บเนี่ยเราก็จะลองคลิกที่ทั้งหมดนี่ครับรายชื่อนักเรียนที่อิงจากคอลัมน์นี้ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเรียบร้อย เราต้องคลิกล้างก่อนนะครับ คราวนี้เราต้องการค้นรายชื่อใครเป็นรายคน ท่านก็คลิกที่ช่องตรงนี้นะครับสมมติว่าผมต้องการค้นคำว่านายนะครับ นายก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นมีคำว่านายขึ้นต้นทั้งหมดนะครับ นายผจญแล้วกันนะครับ นี่ผจญขึ้นมานะครับ เนี่ยผมก็ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าคำว่านายผจญแล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลงปุ๊บนี่ก็จะเป็นสถิติการมาเรียนของนายผจญก็คือ นะมาทั้งหมดสามวันนะครับ ก็คือขาดลาไม่มีแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการให้มันกลับมาเหมือนเดิมมันกลับมาเหมือนเดิมทั้งหมดท่านก็คลิกตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่เลือกทั้งหมดจุดนี้นะครับนี่แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาที่คำว่า ตกลงกดหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะแสดงระบบออกมาให้เราเห็นทั้งหมดทุกคนในห้องเรียนนะครับ คราวนี้ตรงนี้เราอาจจะเติมสีสันเข้าไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ โดยการพิมพ์เข้าไปช่องนี้นะครับ ค้นหานักเรียนรายบุคคลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ลองปรับฟอนต์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อความโดดเด่นเวลาที่เรามองนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ โอ้ อันนี้ใหญ่เกินไปนะครับ เอาสัก ยี่สิบ นะครับ ผมกด enter ในครั้งนี้ครับ เราก็จะได้ระบบเช็ค นักเรียนออนไลน์ผ่านตัว Google Sheet นะครับ โดยอาศัยฟังก์ชัน Drop-Down List นะครับ บน Google Sheet อย่างง่ายดายนะครับ พร้อมสถิติ คราวนี้เวลาที่เราไปโชว์ให้นักเรียนเห็น เราก็ทำการซ่อนคอลัมน์นี้ไว้ก็ได้นะครับ โดยการคลิกหนึ่งครั้งไปที่หัวคอลัมน์นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าซ่อนคอลัมน์ปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็จะไม่รู้ว่าเราเช็คข้อมูลหรือข้อมูลหรือข้อมูลแหล่งข้อมูลตรงนี้มาจากไหนนะครับ เวลาท่านคลิกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยข้อมูลก็จะเปลี่ยนตามข้อมูลของท่านนะครับ เวลาที่ไปใช้งานจริงก็ แชร์ข้อมูลหรือลิงก์นี้ลงไปในกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่มเฟซหรือเป็นคลิปในตัวแอปพลิเคชันบนเครื่องสมาร์ทโฟนของท่านก็สามารถเช็คนักเรียนเป็นรายคนได้นะครับในวันเวลาที่นักเรียนเข้ามาเรียนหรือจะเช็คเวลาเข้าแถวหน้าเสาธงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าคลิปที่ผมให้ท่านดูในวันนี้คงจะเกิดประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรรับชมแล้วอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ไอ ที Review App ของเรา เพื่อพัฒนาคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ